มีอีกรุ่นนะฮะที่พี่อึ่งอยากจะแนะนำนะฮะตัวนี้น่าใช้มากๆเลยนะครับผมก็คือ BENZ นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับมาดูกันเลยครับผมเป็น BENZ นะฮะ CLS นะครับ250นะ CDI นะครับคันไหนคันไหนที่มาอยู่กับพี่อึ่งนะไปทุกคันครับมารุ้นกันครับว่าคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับจะไปไวขนาดไหนครับผมคันนี้นะฮะพี่อึ่งเปิดราคาเลยนะฮะ899,000 บาทเท่านั้นนะครับเอามาดูกันครับว่าได้อะไรกันบ้างครับนี่พี่อึ่งเอาไปเปลี่ยนล้อ BENZ E 300มาให้นะฮะเป็นล้อแท้เลยนะฮะเป็นล้อ AMG ยางใหม่ๆเลยทั้งล้อทั้งยางพี่อึ่งใส่มาให้ใหม่ๆเลยนะฮะผ้าเบรกพี่อึ่งจัดการให้เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวพี่อึ่งพามาดูภายในนะครับว่าเป็นสวยขนาดไหนครับผมภายในถือว่าสวยครับคันนี้นะครับภายในนะฮะเป็นเบาะสีครีมนะครับตัดกับสีดำได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า memory เบาะ3จุดเครื่องเสียง Harman นะครับผมกิโลไมล์เนี่ยวิ่งมา 130,000 กว่ากิโลนะครับมาพร้อมกับเกียร์คอ7 speed นะฮะพวงมาลัยนะครับจะมีตัว PANASHIP นั่นเองก้านพวงมาลัยก็จะมีตัว multifunction จอตรงกลางนะฮะเป็นจอ 7 นิ้ว รองรับแผนที่นำทางได้เรียบร้อยแล้วนะฮะอุณหภูมินะครับผมระบบแอร์นะครับแยกซ้ายขวานะครับมีตัว iDrive ไว้ให้นะครับผมมีโหมดการขับครับไม่ว่าจะเป็น comfort กับสปอร์ตไว้ให้นะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านท้ายครับพี่เอิงครับนะฮะด้านท้ายนะครับผม นี่ครับด้านท้ายนะฮะแล้วหลายคนบอกว่าเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะติดหัวหรือเปล่าตอนนี้พี่อึ่งย้ำเลยครับว่าไม่ติดหัวแน่นอนเพราะว่าเบาะด้านท้ายนะมันจะแบนลงไปนะฮะหรือว่าเป็นหลุมลงไปนั่นเองนะครับผมทำให้เวลาเรานั่งเนี่ยนะฮะคือศีรษะเราเนี่ยจะไม่ติดกับนะฮะเพดานหลังคานั่นเองด้านท้ายจะเป็นแบบ built-in นะครับผมก็คือนั่งได้2คนนะฮะ built-in แล้วก็มีคอนโซลตรงกลางเนี่ยคาดยาวมาเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูรอบๆคันพี่อึ่งครับนี่แหละครับรอบๆคันนะครับผมไฟท้ายถือว่ามีเสน่ห์มากๆนะสำหรับ CLS 250 นะครับผมเนี่ยครับไฟท้ายของเขานะฮะจะสวยมากครับเป็นอมตะของเขาไปเลยเซ็นเซอร์ใช้งานได้ปกตินะฮะเดี๋ยวพี่อึ่งนะจะเปิดด้านท้ายให้ดูนี่ครับด้านท้ายนะครับผมเปิดง่ายครับนะด้านท้ายครับฝากระโปรงถือว่าไม่หนักนะครับผมนี่ครับด้านท้ายนะครับผมสีสันเต็มด้านท้ายนะครับผมสวย 100% ครับสีรอบๆคันครับสีสันเต็มสีไม่มีผิดมีเพี้ยนนะครับผมสีขาวพื้นเดียวกันไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวพี่เอิงนะฮะจะเปิดห้องเครื่องครับให้ดูเลยครับผมมานะครับเป็นเครื่องยนต์นะฮะ CDI นะครับผมก็คือเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองเป็นเครื่อง 2.1 นะครับตอนนี้เรียกแรงม้าได้อยู่ประมาณคร่าวๆนะฮะ170 แรงม้านะครับผมหัวน็อตครับไม่แกะไม่ถอดนะครับผมหัวน็อตเดิมๆทุกตัวเลย แผงกันชนความร้อนยังอยู่ครบนะครับผมนะฮะคานหน้าสติ๊กเกอร์อยู่ใต้ฝากระโปรงอยู่ครบรับประกันความสวยเลยครับคันนี้นะฮะไร้ตำหนิมากๆเลยรถปี 2011 จน 2012 สวยขนาดนี้ราคาเบาสุดๆเลยครับ 899,000 ได้เครื่องยนต์ดีเซลรีบมารับนะฮะเจ้า CLS ไปไว้ในครอบครองได้แล้วครับผมวันนี้เพียงลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.